ได้ยังไงครับผมเป็นถึงนักเรียนจบนอกแต่ดันมาแพ้กับยายหน้าจืดเนี่ยนะครับ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ
นี่ นาย
ที่คุณต้นข้าวได้รับเลือก เพราะคุณไม่มีคุณสมบัติมากพอยังไงล่ะครับ ทำบุญทำทานให้คนยากไร้ด้วยครับ1 บาท 2 บาทก็ได้ครับ ทำบุญทำทานด้วยครับผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ช่วยเหลือคนยากไร้ด้วยครับ
เอาเงินมา10 บาท
อะไรของคุณครับ เอามายัดใส่มือผมเองแล้วยังจะมาคิดเงินผมอีก
ก็ถ้านายยอมซื้อของฉัน ฉันก็จะได้รับเลือกให้เป็นผู้จัดการฝ่ายขายยังไงล่ะ
แต่เมื่อกี้คุณเหมือนไม่ได้มาขายของให้ผมเลยนะครับ เหมือนมายัดเยียดกันมากกว่า
เฮ้ย เรื่องมากจริง น้ำเนี่ยเป็นน้ำแร่อย่างดีมาจากภูเขาธรรมชาติกินแล้วอ่ะมันดีต่อร่างกาย แต่คนอย่างนายอ่ะคงไม่รู้จักหรอกมั้ง ปกติเขาขายกันแพงมากเลยนะ อ่ะแต่ฉันลดให้เหลือ10 บาท
ไม่เป็นไรครับผมไม่เอา เงินตั้ง10 บาท
เฮ้ย แต่นี่มันดีกว่าน้ำก๊อกที่นายกินมาทั้งชีวิตอีกนะ เอางี้เดี๋ยวฉันให้นายลองชิมก่อนก็ได้
ไม่ต้องครับไม่ต้อง ยังไงผมก็ไม่ซื้อครับ ผมขอกินน้ำก๊อกธรรมดาต่อไปดีกว่า
เฮ้ย นายพลาดของดีไปซะละ อ่ะอันนี้ ปากกาลูกลื่น ซื้อไปแล้วก็ไปเขียนสมัครงานซะจะได้ไม่ต้องมานั่งอยู่แบบนี้ ฉันขายให้นาย5 บาท
ผมมีปากกาแล้วครับผมไม่ซื้อ
ลูกอมอันนี้อร่อยนะ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆแค่เม็ดละ2 บาทเอง ต่อให้นายคุ้ยขยะให้ตายยังไงอ่ะ ก็หาไม่ได้หรอกนะของแบบนี้
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่อยากกินลูกอม เก็บเงินไว้กินข้าวยังดีกว่า
เฮ้ย จะอะไรนักหนาแค่2 บาทฉันบอกให้ซื้อก็ซื้อสิ เอางี้ ฉันจ้างนาย1,000ให้ซื้อของฉัน อ่ะฉันเพิ่มให้เป็น2,000ฉันให้เลย3,000
เก็บเงินของคุณไปเถอะครับ ผมไม่ได้อยากได้
เฮ้ย นู่นก็ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา เจ้ายังไงกันแน่ หืมโกนประสาทแล้วนะ
หยุดนะ นายจะทำอะไรอ่ะ
เปล่า ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
คุณแบล็ก หมดเวลาขายของคุณแล้ว เชิญคุณกลับไปรอที่บริษัทได้ค่ะ
ครับ
คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ถ้างั้นก็ดีแล้วค่ะ
คุณเองก็จะมาขายของให้ผมเหมือนกันใช่ไหมครับ
คุณคงจะยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมคะ งั้น เดี๋ยวหนูพาไปกินข้าวดีกว่าค่ะ
เออ
ไปเถอะค่ะ ไม่ต้องเกรงใจ ไม่งั้นเดี๋ยวจะปวดท้องเอานะคะ ค่อยๆกินก็ได้ค่ะ เดี๋ยวติดคอ แล้วก็ถ้าไม่อิ่มเอาเพิ่มอีกจานได้นะคะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
ถึงจะช่วยผมแค่ไหน ผมก็ไม่ซื้อของคุณหรอกนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็น
หนูเข้าใจค่ะ ที่หนูช่วยเพราะแค่อยากให้คุณอิ่มท้อง ไม่ได้หวังผลอะไรเลยค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ว่าสมัยนี้ยังมีคนที่คิดแบบนี้อยู่ นึกว่าจะมีแต่คนที่ทำดีหวังผลซะอีก
อย่างน้อยก็มีหนูคนนึงที่ไม่ได้คิดแบบนั้น กินต่อเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจนะ
ขอบใจมากนะ งั้นผมก็ขอให้คุณได้งานตามที่หวังไว้ก็แล้วกัน
ขอบคุณนะคะ แค่นี้หนูก็รู้สึกเริ่มมีความหวังขึ้นมาบ้างแล้วล่ะค่ะ นี่ค่าข้าวค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ เผื่อเขาไม่อิ่ม แล้วจะสั่งเพิ่มอีก หรือถ้าเขาไม่เอาก็ให้ลูกค้าคนอื่นก็ได้นะคะ
ครับ
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
เชิญ
ขออนุญาตครับท่านประธาน
ได้เรื่องยังไงบ้างคุณชัด
ตอนนี้ผมรู้แล้วครับท่านประธาน ว่าเราควรจะเลือกใคร
ฉันเป็นคนให้คุณชัดไปทดสอบพวกเธอทั้งสองคนเองแหละ
คุณทั้งข่มขู่ใส่อารมณ์และเกือบจะทำร้ายร่างกายผม ต่างจากคุณต้นข้าวที่คอยช่วยเหลือผม และไม่นึกถึงแต่ประโยชน์ของตัวเอง
แล้วแบบนี้ยังจะให้ฉันเลือกนายมาเป็นผู้จัดการฝ่ายขายอีกเหรอ
ผมขอโทษนะครับ ผมก็แค่อยากจะเข้ามาทำงานที่นี่จนลืมเรื่องความถูกผิดไปนะครับ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ความสำเร็จที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้อง มันไม่ได้มีความหมายอะไรหรอก อารมณ์ร้อนของนายมีแต่จะทำร้ายคนอื่นและตัวนายเอง ฉันหวังว่าครั้งนี้จะเป็นบทเรียนให้กับนาย จะได้ไม่ต้องไปทำแบบนี้กับใครอีก
ครับ ผมจะไม่ทำแบบนี้กับใครอีกแล้วครับ
ส่วนต้นข้าว
คะ
ขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะท่านประธาน หนูจะตั้งใจทำงานให้สมกับที่ท่านประธานเลือกเลยค่ะ
ไม่น่าเลยเรา เป็นเพราะแช่ลมอยู่เหนือเหตุผลแท้ๆ ไม่งั้นคนที่ได้งานอาจจะเป็นเราก็ได้
พรุ่งนี้จะมีการจัดงานเลี้ยงตรุษจีนที่บริษัทของเรา ที่ผมเรียกทุกคนมาในวันนี้ก็เพื่อที่จะแจ้งว่าจะมีการแจกโบนัสให้กับพนักงานทุกคน
จริงเหรอคะท่านประธาน
จริงสิ
แล้วพวกเราจะได้คนละเท่าไหร่หรอคะ คนละ5,000 10,000หรือว่า30,000คะ
โบนัสที่จะได้รับขึ้นอยู่กับผลประกอบการในไตรมาสที่ผ่านมาครับ
ต้องได้เยอะแน่เลยอะแก
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ฉันอยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆแล้วอะ หูยท่านประธานจัดใหญ่จัดเต็มขนาดนี้เราต้องได้โบนัสเยอะแน่ๆ
หลังจากที่ได้โบนัสแล้วฉันจะไปซื้อทองสักเส้นมาใส่ ก็แค่กระดาษฉันก็นึกว่าแตะเอียซะอีก
นั่นสิอุตส่าห์ลุ้นตั้งนาน
เรื่องผลประกอบการของบริษัทในไตรมาสที่ผ่านมา เป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ถึงยังไงนะครับ ผมก็ยังอยากให้โบนัสกับพนักงานของเราทุกคน ถือว่าเป็นแต๊ะเอียในวันตรุษจีน และเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานให้กับทุกคนด้วยครับ
แล้วไหนล่ะคะ แต๊ะเอียของพวกเรา
นี่ไงครับ แต๊ะเอียของพวกคุณ
อะไรกันคะท่านประธาน สับปะรดเนี่ยน่ะเหรอ คือแต๊ะเอียของพวกเรา
นั่นน่ะสิคะ พวกเราก็นึกว่าของไหว้เจ้าซะอีก
ไม่ใช่ของไหว้เจ้าหรอกครับ นี่แหละครับ แต๊ะเอียของพวกคุณ มารับไปสิครับ
อุตส่าห์คิดว่าจะได้แต๊ะเอียแล้วแท้ๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฉันจะตั้งใจทำงานเพื่อให้ผลประกอบการในไตรมาสหน้าดีขึ้นนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หมดกัน ฉันก็นึกว่าจะได้โบนัสหนักๆ ที่แท้ก็ได้แค่สับปะรด ให้เป็นเงินสัก2-3 พันซะยังดีกว่า
จะโบนัสแต๊ะเอีย หรืออะไรก็ช่างเหอะทำไมพวกเราไม่ได้อย่างบริษัทอื่นเขาบ้างอะ ทำงานมาทั้งปี เหนื่อยก็เหนื่อย ฉันละหงุดหงิดจริงๆ
นั่นสิ ไม่อายบ้างเลยหรือไง ให้แค่สับปะรดลูกน้อง รู้งี้ฉันไม่น่ามาทำงานที่นี่ตั้งแต่แรกเลย
พวกเธอใจเย็นกันก่อนนะ ปีนี้เราอาจจะได้แค่นี้ แต่ถ้าพวกเราตั้งใจทำงานกันมากขึ้น ผลประกอบการในไตรมาสหน้าเป็นไปในทิศทางที่ดี ท่านประธานก็อาจจะให้โบนัสพวกเรามากขึ้นก็ได้นะ
ที่ผ่านมาฉันก็ตั้งใจทำงาน ไม่เห็นจะได้อะไรตอบแทนเลย
ใช่ เสียเวลา รู้งี้ลาออกไปทำงานที่อื่นดีกว่า
บริษัทคงจะไปไม่รอดแล้วใช่ไหมคะ ถึงได้เอาไอ้นี่มาให้
ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องให้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้พวกเรารวบรวมกันมาซื้อให้ เอาไหมล่ะคะ
ทำไมพวกเธอพูดแบบนี้ล่ะ สิ่งที่ท่านประธานให้จะมากหรือจะน้อย ท่านก็ให้ด้วยใจนะ
ฉันไม่อยากได้ใจ แต่ฉันอยากได้เงิน เงินที่เอาไปซื้อความสุขได้
พวกฉันคิดกันไว้แล้วว่าจะไม่อยู่ที่นี่ต่อ บริษัทที่รอวันเจ๊ง อยู่ไปก็มีแต่เสียกับเสีย พวกฉันจะลาออก แล้วก็ทิ้งไอ้สับปะรดเฮงซวยนี่ด้วย นั่นมันซองอะไรอะคะ
ก็เงินแตะเอียที่พวกคุณไม่อยากได้แล้วยังไงล่ะครับ
20,000เลยเหรอคะท่านประธาน
20,000แล้วทำไมเงินถึงมาอยู่ในสับปะรดได้ล่ะคะ
ไตรมาสนี้ได้กำไรมาเยอะ ก็ต้องให้โบนัสเยอะๆ เซอร์ไพรส์แบบนี้ทุกคนต้องดีใจแน่ๆ
ได้กำไรจากลูกค้ารายใหญ่ งั้นที่บอกว่าผลประกอบการไม่ดี ก็เป็นเรื่องโกหกนะสิคะ
ใช่ครับ ผมก็แค่อยากจะเซอร์ไพรส์พวกคุณ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นธาตุแท้ของพวกคุณแทน
ทำไงดีอะฉันบอกว่าจะลาออกไปแล้วด้วย
ดีใจด้วยนะคะท่านประธาน พวกเราไม่ลาออกแล้วค่ะ ให้แตะเอียเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวพวกเราจะกลับไปทำงานให้สุดความสามารถเลยค่ะน้องฝนเนาะใช่ค่ะใช่
ออกไปเลยครับ บริษัทเราไม่ได้ต้องการคนที่ดูถูก แม้แต่น้ำใจเล็กๆน้อยๆของคนอื่น
นี่แต่ว่าพวกเราสองคนโดนไล่ออกจริงๆใช่ไหมอะ ฉันไม่น่าปฏิเสธน้ำใจของท่านประธานเลย ฉันก็เหมือนกัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน